สร้างเสริมสุขภาพด้วยกรดไขมันสายกลาง MCT Oil หรือชื่อเต็มคือ Medium Chain Triglyceride เป็นกรดไขมันอิ่มตัวสายกลาง หรือ Medium Chain Fatty Acid ซึ่งเป็นกรดไขมันชนิดดีต่อสุขภาพ เป็นไขมันที่ไม่สะสมเป็นไขมันส่วนเกินในร่างกาย สามารถพบได้ในน้ำมันมะพร้าว น้ำมันปาล์ม MCT Oil มีประโยชน์อย่างไร ช่วยให้อิ่มไว MCT Oil มีผลต่อการควบคุมฮอร์โมนลดฮอร์โมนความหิว และเพิ่มอัตราการหลั่งฮอร์โมนเพปไทด์ YY และฮอร์โมนเลปติน ที่เป็นฮอร์โมนช่วยควบคุมความรู้สึกหิวในร่างกาย จึงส่งผลให้เมื่อเรากินอาหาร จึงมีอาการอิ่มและกินได้น้อยลงทำให้อิ่มนานขึ้น ช่วยลดการเกิดโรคหัวใจ การกิน MCT Oil มีส่วนช่วยในการลดระดับคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีและช่วยเพิ่มคอเลสเตอรอลที่ดี ซึ่งส่งผลต่อการช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดหรือโรคหัวใจได้ สามารถนำไปใช้เป็นพลังงานได้ทันทีไม่สะสมเป็นไขมันส่วนเกิน MCT Oil สามารถถูกดูดซึมเข้าสู่ตับของเราได้โดยตรงโดยไม่ต้องพึ่งน้ำดีในการย่อยก่อนเพราะมีขนาดเล็กทำให้ดูดซึมได้ง่ายร่างกาย จึงสามารถนำไขมันนี้ไปใช้เป็นพลังงานได้อย่างรวดเร็ว และไม่สะสมทำให้เกิดไขมันส่วนเกิน ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียและยีสต์ MCT Oil จะมีกรดสำคัญที่ชื่อกรดคาพริก ซึ่งมีความสามารถในการยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียและยีสต์ เช่นเชื้อราที่ทำให้เกิดโรคตามผิวหนังต่างๆ อาจมีส่วนช่วยในการดูแลผู้เป็นเบาหวาน เนื่องจากช่วยลดไขมันสะสมในเส้นเลือดได้จากการไปช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันในร่างกายให้กลายเป็นคีโตน และสร้างเป็นพลังงาน MCT Oil เป็นสารอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในสตาร์คอมเพล็กซ์ไม่ขายโปรดสมัครสมาชิกเพื่อซื้อสินค้าโดยตรงกับบริษัท เข้ากลุ่มไลน์เพื่อศึกษาเพิ่มเติมลิงก์อยู่ข้างใต้วิดีโอ